ลืมทุกเรื่องที่เคยดูไดอาน่ามาเลยครับ
มันมีหลายอารมณ์มากเลยครับ
ดีมากจริงๆ
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
Mommy.
Family are all gathered in the drawing room. They are waiting.
ตัวหนังสามารถทำให้เราสัมผัสได้ถึงความอึดอัด
อึดอัด อึดอัด อึดอัด
ดูแล้วอยากจะลุกขึ้นมากรี๊ดมาก
เหมือนย้อนเวลากลับไปตรงจุดที่ไม่มีใครรู้เลยว่าชีวิตอันสวยงามเนี่ยข้างในจะมีความคับแค้นขมขื่นอะไรบ้าง
หนังเรื่องนี้เลือกที่จะหยิบมาเล่า เลือกที่จะถ่ายทอดออกมา ซึ่งมันทำให้เราเข้าใจความรู้สึกของไดอาน่ามากๆครับ
Getting quite serious about you. So stand very still and smile a lot.
ชอบในส่วนของการแสดงของคริสเตียน สจ๊วตนะครับ
เล่นได้แบบถึงมาก
พูดได้คำเดียวว่าเหมือนกับเป็นโจ๊กเกอร์เวอร์ชันเจ้าหญิง
เป็นพัฒนาการครั้งยิ่งใหญ่ของเขา
มันฉีกบทบาทเขาไปอีกคนหนึ่งเลย
เขาเข้าถึงอารมณ์มาก สายตาเขาจะบอกอารมณ์ทุกอย่าง สื่ออารมณ์ออกมาในการแสดงตั้งแต่เริ่มจนจบ
จับทุกอณูรูขุมขนของเจ้าหญิงไดอาน่าเข้ามา
ยืนหนึ่งนะฮะ อยู่ทั้งเรื่องเลยตั้งแต่ต้นจนจบ
เราไม่รู้ว่าเหมือนไม่เหมือน แต่เรารับรู้ได้ว่าเขาแสดงออกมาแล้วเรารู้สึก
You have to be able to do things you hate.
You hate?
There has to be two of you. There's the real one and the one they take pictures of.
เรื่องนี้มันสุดยอดมากครับ ทั้งงาน production ทั้งงานแสดงต่างๆ นานา
มันดูแบบ perfect ลงตัว
แนะนำนะครับไม่ว่าจะเพลงภาพแล้วก็การจัดวางมุมกล้องอะไรทุกอย่างเยี่ยมยอดมากเลยฮะ
มันไม่ใช่แค่ประวัติบุคคลสำคัญธรรมดา แต่มันเป็นงานศิลปะที่สะท้อนชีวิตด้วยอะค่ะ
มันดูง่าย มันย่อยง่าย มันเสพง่าย แล้วมันก็อินไปด้วยได้ง่ายมากต่อให้เราไม่ใช่สายที่จะดูหนังรางวัลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Will they kill me, do you think?
ถ้าทุกคนไปดูในจอเล็กๆก็อาจจะไม่รู้สึกเท่าตอนดูในโรงหนังค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องมาดูในโรงหนังเท่านั้นนะคะ